แก่ ได้ยินคำนี้ที่ไรสะดุ้งทุกทีเลยค่ะ อย่าปล่อยให้ใครมาบูลลี่ผิวหน้าเรานะคะ รีบรักษาให้ไวเลยค่ะ ในงบเพียง 3 แบงค์แดงมีทอน ไม่อยากมีฝ้าไม่อยากหน้าแก่ให้นิสิตครีมช่วยนะคะ นิสิตครีมเป็นครีมลดฝ้างานวิจัย ช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ จอยทดลองใช้มาถึง 3 ปีด้วยกันนะคะ ที่ผลิตครีมใช้เองนะคะ เพราะจอยอยากให้เป็นครีมที่ใช้แล้วเห็นผล สามารถรักษาฝ้ากระได้ถึงรากถึงโคนค่ะ และใช้ไปนะคะจะไม่แพ้ไม่แสบปลอดภัย และพอจอยใช้เองแล้วดีนะคะ เลยกล้าที่จะนำมาขายค่ะ และตอนนี้นะยอดทะลุไปถึง1,300,000 กระปุกแล้วค่ะ วันนี้จอยมาขายให้ในราคาหลักร้อยเพียงกระปุกละ 290 บาท แต่ถ้าอยากใช้จุกๆ และเห็นผลนะคะ โปรออนไลน์โปรนี้เลยค่ะนิสิตครีมกระปุก 5 กระปุกด้วยกันนะคะ ได้สบู่ไปอีก 1 ก้อน รวมทั้งหมดเพียง 990 บาทเท่านั้นค่ะ ตกชิ้นหนึ่งไม่ถึง 200 บาท ต้องรีบสั่งกันแล้วนะคะ รีบกดที่ตะกร้าหรือทักแชทได้เลยนะคะ หรือหาซื้อได้ที่ 7-Eleven วัตสันและ CJ ทุกสาขาใกล้บ้านท่านค่ะ อายุเยอะไม่ได้เป็นปัญหาในการที่จะเริ่มดูแลตัวเองนะคะ